สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยค่ะ มื้อนี้มาทงกับศราวุธ ถามว่ามาหยัง สวัสดีค่ะคุณศราวุธ เฮ็ดหยังคะคุณ
กำลังหากระปูครับ โอ้ย
นี่มาสอนกระปูเด้อพี่น้อง นี่ สิได้บ
ไหนล่ะ
่
ไหนล่ะกระปู
ได้ละกระปู สอนกระปูไปดอง สอนกระปูไปใส่เบ็ด ได้เบิดทุกสิ่งอย่าง มันเด้ เห็นอยู่ตัวหนึ่ง โอ้ มันสิอยู่ขอบขอบจังสีได้อพี่น้อง อืม อืม ไม่ได้ย่างจับเอาเด้อ สอนเอานี่ ขึ้นมาละ
ปูมา
เดี๋ยวเอาขู่ก่อนเด้อค่ะ นี่ <coughs> ได้แล้วหนึ่งโต สองโต อู้ ได้หอดเขียดเท้า อู้ กระปูหน่อยก็มี กระปูหน่อยก็มี นี่ ได้สามโตแล้วพี่น้องบาทนี่ คือเท่าแท้เท่า
กินที่ไหนให้มา
<laughs> คือเท่าแท้เท่า กินทีหลังมันว่า ขี้ไข่น้ำพี่น้อง ลุย ไม่ นี่ อืม นั่นเด้ โอ้ย ออกอีกละ โอ้ มันอยู่ในขอบกระแท นี่ อืม หลายอยู่เด้เนี่ยเขาว่า เอาขู่ก่อนพี่น้อง โอ้ รุ่น รุ่นก้อย รุ่นก้อยใส่ รุ่นตั้มใส่อันนั้นแม่เธอ รุ่นตั้มใส่ มะขาม โอ้ว่าเราสมปาก นี่ รุ่นนี้เอา รุ่นนี้เอา เอาไปตำใส่ มะขาม สองบาทพี่น้อง บาทต่อไป บาทสามพี่น้องบาทสาม อืม อุ้ยเบ็ด ไผใส่เบ็ดกับปูไว้เท้า ตัว ไผใส่เบ็ดกับปูไว้
เออไปกระซังเขาดิ
อืม
หูดิ
ตำของเขาเลย อุ้ยบาทนี้ได้หลาย บาทนี้ได้หลายพี่น้อง อู้ ขอท่าขอท่า อืม นี่อู้เต็มคูนี่ลบเงินเลย มีอีกมีอีก อืม รุ่นกำลังดองแสบๆพี่น้องนี่เห็นบ่ มึงบาทนี้เด้อพี่น้องบาทนี้สิได้น้อยได้หลายปานใด อืม อืม อืมมึงมา กระปูหล่นใส่ไปอู้ป้าหน่อย
ประกัด
ปลากัดนะ ถิ่มลงคืน อืม ใส่พละกำลัง โอ้ ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งอุ้ยเท่าเท่าเท่า เท่า
เอาใช้ให้หนาว
<laughs> เท่า นี่ละเท่าบานผือ ได้เมียบานผือมันก็จังสี่ละ อืม เนาะภูมิปัญญาเขาเนาะคนเขาหากินเนาะเขาสิรู้วิธีการหากินเนาะพี่น้อง อืมเห็นบ่ ได้ฮอดเขียดได้ฮอดปลาแล้ว นี่ นี่ บาดใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ นี่ อย่าจื้ออย่าให้ได้ใส่พลัง ระวังสอนนี่คือถอดน้ำเมียไว้ได้นี่ หุ่นหวยมึงเด้มันละ อือ สอนน้ำใจหายให้เมียน้ำ <laughs> ใจหายให้เมียจมดาในใจมันบ่ ได้หอดเขียดจ้าพี่น้อง เอาบ่เอาเขียดบ่เถา มันหน่อยมันน้อยเนาะ
โอ้ยนี่เราต้นหนึ่ง
อะไรคะ โอ้มันเต้นออกดิ
กัด เอาหอยเขาว่า
อืม อืมเฮ้ยเป็นกระปูรุ่นที่แบบ อันนี้พี่น้อง ดองไหม นี่ โอ้บ่แม่นน้อยๆเด้นี่ อืม เอาไปเป็นเหยื่อนำบ่เนี่ย มึงเนี่ย โอ้หมาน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  เอากบ เท้ากบ
ผมเลยเขียดหมู
เอาตี
ผมบ้านผือบ่
อันนี้
ฮะ อยากกบก็เขียดบ่ออก
เขียดมันมีกบตัวลายๆนั่นเด้
เขียดอีหมู
เขียดอีโม นี่ มันมันก็ได้ถูกบาทอยู่ได้ตัวหน่อยตัวใหญ่แค่นั้นเองเนาะ นี่เห็นบ่ อ้าวสอนน้ำจมในใจน้ำ อืม เอาสตางค์มันเห็นมันสิบ่อ้อยติ <laughs> เออมันไปโรงเรียนวะ
แล้ว
สตางค์ หลานเพิ่นเด้อค่ะ
เอ้ยเห็นเห็นจิละ
อืม เออ กระปูแลนเขาเลยว่านึงกระปูมันอยู่ตามขอบกระแท่เนาะ อืม สู้สู้ผัวสู้ บาทนี่เลยพี่น้อง สิได้ตัวใหญ่บ่ได้อยู่นี่ นี่ นี่ อืม อุ้ย เข้าไปอีกตัวหนึ่ง นั่นดินั่นดิ เต็มเลยพี่น้อง โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ มีแต่ตัวแบบใส่งามๆแหม เออ กระปูครบ อืมเดี๋ยวหอยปลามัด เห็นมันเขากระแตงอยู่ได้ว่างั้นน่ะ นี่ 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 นี่พี่น้อง รุ่นนี่ ดอง อืมเดี๋ยวปลาคอหน่อยน้ำ ถิ่มไป นี่เด้นี่ที่ไม่ว่ากบ บ่แม่น เราว่ามันเป็นเขียด ยังสอนอีกเรื่อยๆพี่น้อง บ่ทันเต็มถังเลย ศราวุธเราก็ยังสอนของเราอยู่ มึงบาทนี่เด้อค่ะ อาจสิได้แต่กระปูน้อยก็ได้ บ่ได้พอโตเว้ยบาทนี่ได้แต่กระปูน้อย ได้อยู่ได้อยู่ ปลาเข็ง อืมได้หอดปลามัด
ประกัด
ปลากัดปลากัด อุ้ยโตยางงามพี่
ไปเอาขวดมาใส่
อู้ยาพี่น้องปลากัดเอาไปเลี้ยงก่อนนะ
ไม่บ่ยังมาใส่
เออ มีแต่ขวดน้ำนี่แล้ว บาดนี้ได้หลายพี่น้อง คนก็หายใจป่าแล้วเด้อค่ะ อื้อแต่ปลาคอใหญ่ <laughs> ถิ่มลงน้ำขึ้น เอาไปก็บ่มีประโยชน์ เนาะเต็มเลย นี่ ถามว่าเอาไปหยังเอาไปดองเด้อพี่น้องตัวหน่อยจะไปตำใส่ปลาคำ ปลาคำหน่อยกิน แซ่บ แซ่บบ่ แซ่บเราอะ หมาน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  ดื้อตามมันมามันกำลังหนีโตเออ ได้บ่บุ อุ้ยแต่ตัวใหญ่นำพี่น้อง รอบนี้ ขี้ขยอออกก่อน
มักบ่รุ่นนี้
มักมัก
คือจิว่ามีคนมักหรอวะ
บ่เออบ่มีคนมักดอกมันน้อยโพด <laughs> บ่พอแซ่บ
ลองหมกเบิ่งนะ
อีหยังอะ
ลองหมกเบิ่ง
หืม ขมขี้ขมขี้ เดี๋ยวอีก รอดบาทนี้ได้หลายเธอ บาทนี้ได้หลาย ถึกใจน้องอิงได้นี่
อื้ออื้ออื้อ
โอ้ยกระปูหนีบมือ
เดี๋ยวก็ยำทั้งตัวเนี่ย
ซัวแท้ กระปูหนีบมือ
เดี๋ยวบดีหอย
รุ่นรุ่นนี้รุ่นยำทั้งโตเด้อพี่น้องนี่ โอ้ไปกลก็ยังบ่ได้ซ้ำนี่ได้มือหนึ่ง <laughs> เมื่อยได้ไปกลนี่มึงบาทนี่เด้อพี่น้อง รุ่นรุ่นเดียวกันเบิดเด้อค่ะ ถ้ารุ่นนี้หนุ่ยอย่าว่าเด้อกระปูนี่เป็นศัตรูพืชอย่างหนึ่งเด้อค่ะ คบเขา ถ้ามันมีไผกำจัดออกจากนาให้ได้เขาก็ ดีใจแม่นบ่เฒ่า เขาบ่หวงแม่นบ่
ไม่ ไม่รู้สินะ
เด้ยไม่รู้สินะเฮ้ยเว้าไทย <laughs> เว้าไทยเสย
เมื่อยเด้อเฮ็ดทาง
อืมหนึ่งบาทนี่ บาทนี้ได้หลายเด้นี่ อืม เศร้าแหบแหบล่ะพี่น้อง อืมกระปูตายแล้วก็มี
เดี๋ยวพันเบ็ดพอ
เหยียบกันเบ็ด อืมผักกะโตว่างามนะ อืมบาทนี้ บาทนี้ได้โตงามเด้ บ่ต้องการต้น
อืมเออประกาศอีกตัวหนึ่ง
อิหยังนะคุณ
ประกาศ ผสม
ผักกาด
ผสมกับประมัด
นะ ให้
ผสมกับประมัด
ติ คือหู
บ่
บ่แม่นบ่คือโตวางที่หน่วยทายวางหันเลยหางมันสิยาว โอ้ผสมกับปลามัด ไปคืนบ่เอา กระปูพี่น้อง โอ้จะเป็นเกี่ยว กระปูครบมือ ไปตาเอาเปิดมาจับกระปูเนาะ รุ่นพอดีคำ ก้อยใส่ข้าวคั่ว ตำใส่บักขามอ่อน อาหารอีสานพื้นบ้านเฮาพี่น้อง ตอนนี้ได้เกือบสิครึ่งถังแล้วพี่น้อง นี่ฝีมือศราวุธเด้อค่ะ ไป ตามนี้แหละพี่น้อง เมื่อยล่ะ เดี๋ยวเขาไปบ้านละค่ะ คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ละค่ะ ถือว่าพอได้กินอยู่ ถ้าแม่นว่าหาเบิดมื้อก็สิได้บ่แม่นสามสี่คู่ถังหมดดิ มื้อนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ